ต่อไปก็คือเรื่อง leverage และ margin ค่ะ เราต้องยอมรับนะคะว่าการเทรด forex และ CFD มาพร้อมกับการเลือกใช้ leverage ที่สูงเมื่อเทียบกับการเทรดบนตลาดอื่น ดังนั้นค่ะ การที่โบรกเกอร์มี leverage ให้เราเลือกที่หลากหลาย จะช่วยให้เรามีกลยุทธ์ที่มากขึ้น รวมไปถึงนักเทรดอย่างเราเองก็จะต้องมีการจัดการความเสี่ยงอย่างเหมาะสมในการเลือก leverage ด้วยค่ะ ข้อที่ ห้า การบริการลูกค้าค่ะโบรกเกอร์ที่ดีนะคะ จะต้องมีการบริการลูกค้า และตอบสนองลูกค้าอย่างรวดเร็ว เมื่อเราเกิดปัญหามีช่องทางการติดต่อที่หลากหลาย รองรับหลากหลายภาษานะคะ เพื่อให้สามารถขอความช่วยเหลือและคำแนะนำได้ตลอดเวลาค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือฟีเจอร์เพิ่มเติมของโบรกเกอร์ค่ะ ที่จะช่วยให้นักเทรดอย่างเราเทรดในตลาดได้แฮปปี้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ฟีเจอร์ที่ว่าเนี่ยอย่างเช่นตัวบัญชีทดลองค่ะคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจะช่วยให้นักลงทุนได้เรียนรู้การปรับกลยุทธ์ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อพิจารณาทั้ง หก ข้อแล้วนะคะ คุณก็จะรู้เลยค่ะว่าโบรกเกอร์ที่คุณกำลังสนใจอยู่นี้เนี่ยมีโบรกเกอร์ไหนบ้างนะคะ ที่เหมาะกับสไตล์การเทรดของคุณ หรือเหมาะกับความต้องการตอบโจทย์ของคุณค่ะ